ครับสวัสดีพี่ๆน้องๆ ทุกทุกคนทุกทุกท่านที่รัก ธรรมชาติรักการเกษตรครับวันนี้ ผมพามาดู ต้นกาแฟครับเพิ่งเริ่มปลูก ครับต้นกาแฟปลูก แซมตามร่องสวนยางครับนี่สวนยาง แต่ แค่ทำแค่เกษตรพอเพียงครับ วันนี้ผมปลูกกาแฟไปประมาณ สิบ สิบสี่ต้นสิบสี่ต้น ครับสวนยางปลูกตามร่องสวนยางครับ ได้สิบสี่ต้น แล้วก็จะมี หวายครับต้นหวายอีก นี่ครับหวาย หวายใหญ่ครับ ปลูกกลางร่องสวน หวายนี่ลงไปประมาณสิบต้นครับ สิบเอ็ดสิบสองประมาณนี้ทดลองครับทดลอง เราไม่ได้ซื้อเราเพาะเองครับเพาะไปปลูกไป แล้วนี่ นี่ครับหวาย ส่วนนี้จะเป็น อินทผลัมครับลองนี่ก็ลอง ปลูกธรรมชาติมากเลยครับ รก <laughs> รกมาก อินทผลัมจะเยอะหน่อยครับประมาณ เป็นร้อยอ่ะ ก็ปลูกตามนะครับร่อง ร่องสวนยาง นี่ก็จะมีถั่วด้วยครับถั่วฝักยาว ปลูก มีกล้วย กล้วยน้ำว้ากล้วยหอม แล้วก็นี่จะมีมะละกอนะครับต้นมะละกอ แซมลงไปอีก มะละกอ นะครับ ส่วนมากจะอยู่ฝั่งโน้นครับ ต้นอินทผลัม ฝั่งนี้จะเป็น ไม่ค่อยปลูกอะไรจะมีไผ่ครับไผ่ก็มี นะฮะอันนี้ ถั่วฝักยาวปลูกหลุมเดียวกับ อินทผลัม ปลูกแล้วก็ ให้เทวดาเทวดาดูแลให้ครับไม่ได้รดน้ำเขาเลย มุมนี้ มีฝรั่ง ฝรั่งกิมจูครับ ตอนจริงมาปลูกเอง ครับ เกษตรผสมผสานครับแต่วันนี้ ติดธุระหลายวันแล้วครับไม่ได้กรีดยางกรีดยางเลย อันนี้ว่างก็เลยมาปลูกต้นไม้กลัวเขาแห้งตายเอามาหลายวันแล้ว ครับยังไงก็ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเผื่อมีอะไรเด็ดๆเราจะได้ลงคลิปให้ดูอีกกันเรื่อยๆแต่ของผมทำแบบเกษตรแบบผสมผสานเกษตรพอเพียงครับ เราลงแรงพยายามลงแรงอย่างเดียวไม่ลงทุน <laughs> เราทุนน้อยครับนี่ผักติ้ว ยอดงามนะครับผักติ้ว ติ้วส้ม นี่ครับไผ่ ปลูกไผ่ประมาณ มันก็คงจะได้สักยี่สิบหลุมหลุมนี่นะไผ่ นี่เขาแทงหน่อขึ้นมาแล้ว เขาต้นใหญ่ กิ่งตอนครับตอนเองนี่ก็ตอนเอง อยู่นี่ประมาณสามต้นนะ นี่ก็เริ่มแตกแล้วแตกแขนง คงแตกแขนงไม่ใช่แตกหน่อนะครับ แตกขึ้นมา ครับ ยังไงก็อย่าลืมติดกดติดตามกันไว้นะครับเผื่อมีอะไรดีๆ จะคอย ลงให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ ดูและรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เช้าบรรยากาศดีครับวันนี้ก็แค่นี้กันครับเดี๋ยว มีอะไรเดี๋ยว จะลงให้ดูกันอีกทีครับ สวัสดีครับ